สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ของ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุขูสุขคนนะครับ มือกล้องช่องสาวน้ำยืนนะครับ เดินทางไปอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ออกจากที่พักมาช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆเนาะนะครับ พามาเบิ่งหยังล่ะเนาะนะครับ พามาเบิ่งหยังพี่น้องนะครับ นุ่นรถสมโอที่ไปแล้วนะครับ รถสมโอที่ไปแล้วนุ่นนุ่นนุ่น <laughs> รถสมโอที่กัสบูอิงออนไปแล้วนะครับ พามาเบิ่งหยังเนาะมือกล้องนะครับ พามาเบิ่งสะพานพี่น้องนะครับ พามาเบิ่งสะพานนะครับ นี่คือสะพานห้วยตองนะครับ หลายคนผ่านเส้นขอนแก่นนะครับ มาทั้งภาคเหนือนะครับ ก็จะต้องคันผ่านเส้นนี้เด้นะครับน้ำหนาวหล่มสักพิษโลกนะครับ ก็สิเห็นเนาะนะครับ เส้นนี้นะครับ นั่นก็คือสะพานห้วยตองนะครับ หรือสะพาน หรือสะพานที่เชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเขตภาคอีสานนะครับ แล้วก็ไปทางภาคเหนือนะครับ ถือว่าเป็นสะพานที่มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นสะพานที่สวยงามแห้งพี่น้องนะครับ คือบรรยากาศมันได้นะครับ บรรยากาศขุนเขาความเขียวขจีนะครับ แล้วก็สะพานนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานที่ยาวเติบเลยนะครับ ตอม่อสูงแล้วก็ยาวยาวมากนะครับสำหรับเส้นเส้นทางนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผู้ใดผ่านก็คงจะเคยแวะถ่ายรูปนะครับ หรือว่าได้เห็นความสวยงามนะครับของสะพานห้วยตองนะครับนะครับ สะพานห้วยตองนะครับเนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบสองร้อยเมตรพี่น้องนะครับ หัวสะพานท้ายสะพานนะครับ หัวสะพานท้ายสะพานประมาณเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับ เป็นจะไรงามบ่เนาะนะครับ สะพานห้วยตองนะครับ หรือสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ เชื่อมต่อระหว่างเขตรอยต่อของภาคอีสานและก็ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ โดยจุดนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ระหว่างเดินทางเห็น แนวใดเป็นตะเบิงกะแวะถ่ายให้เบิงเนาะพี่น้องนะครับเพราะว่ามื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับส่วนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับจากมาแต่สายนครเนาะเนาะนะครับ ขยายสังกะสีออกนะครับล้านแตกเนาะนะครับเมื่อคืนนะครับบัตรร้อยสี่สิบบาทนะครับ มาหลายอีหลีนะครับสมกับพี่น้องรอนะครับสมกับพี่น้องค่อยนะครับทั้งหล่มสักเมื่อคืนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแรกนะครับ ที่ แก้งคร้อนะครับก็ ก็ขอให้เห็นบรรยากาศนะครับตั้งแต่โคกสำโรงมาแล้วนะครับโคกสำโรงลพบุรีนะครับ อันนั้นก็คนเป็นหมื่นเนาะนะครับเมื่อคืนก็ คือสแมน เกือบเกือบหมื่นพุ่นละเนาะนะครับแต่ว่าบัตรร้อยสี่สิบบาทจังใดกะล้านแตกเมื่อคืนดีใจน้ำผู้จัดน้ำนะครับมางานอ่ามาแรกนี่งานนาชูเด้อนะครับ มาแรกงานนาชูนะครับเดี๋ยวก็สิไปหาแนวอยู่แนวกิน บ้านนาชูพุ่นละเนาะนะครับ <laughs> เออไปหาเจ้าภาพสันตัวละเนาะนะครับ <laughs> ไปงานก็ต้องไปหาเจ้าภาพนะครับจังจะได้มีแนวอยู่แนวกินนะครับแต่ว่าบ่ายโมงมื้อนี้พี่น้องนะครับมี ข่าวมาแจ้งมีข่าวมาฝากนะครับ บ่ายโมงนะครับโหนกระแสของ คุณหนุ่มกรรชัยนะครับ บ่แม่นหนุ่มกานชัยเด้ หนุ่มกรรชัยนะครับ บ่ายโมงเด้อนอนนะครับพ่อโจ อีลาอุ๋งอิ๋งนะครับออกรายการโหนกระแสนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็เลยทำรีบทำรีบออกนะครับก่อนที่รายการ โหนกระแสนะครับ ก็ต้องรีบทำรีบออกเนาะนะครับอ่ะเนาะนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศ สะพาน ห้วยตองนะครับหรือสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ งามบอเนาะนะครับบรรยากาศดีดีนะครับเนี่ยนะครับ มีข่าวมีแนวมาฝากสองเรื่องนะครับนั่นก็คือแมลงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เต็มวงนะครับที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับส่วน ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือบ่ายโมงตรงมื้อนี้นะครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะครับออกรายการโหนกระแสสดสดนะครับพี่น้องนะครับอ่ะเบิ่งพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งพลัง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้นะครับรายการหรือว่าเรตติ้งรายการโหนกระแสสิเป็นจังใดนะครับ สองเรื่องที่มาฝากนะครับแล้วก็จะได้เดินทางกันต่อพาเบิ่งบรรยากาศแนวนี้ปุ้ยมีแห้งเด้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปานอยู่สวิตเซอร์แลนด์อ่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์พุ่นละเนาะนะครับเบิ่ง บรรยากาศเบิ่งอากาศนะครับ แดดดีแต่ว่าเย็นนะครับ แดดดีแต่ว่าเย็นนะครับอากาศดีนะครับนี่ จะได้เดินทางต่อนะครับพามาดูสะพานที่มีต่อหม้อสูงที่สุด ในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือสะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับทุกคลิปที่นำเสนอไปนะครับ ซุมือนี่ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นบุญเนาะนะครับ เป็นบุญนะครับ คลิปใดออกไปก็มีคนเบิ่งคลิปใดออกไปก็มีคนช่วยแชร์นะครับ คลิปไปออกคลิปใดออกไปก็ มี พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ที่ ที่สนับสนุนนะครับเมื่อคืนทั้งหล่มสักหลายคนมาทัก หลายคนมาคุยด้วยก็ต้องขอบคุณหลายๆเลยนะครับ เห็นหน้ามือกล้องก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี ช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะครับเห็นหน้ามือกล้องก็บอกว่าโอ้มาหอดพี่เนาะมาหอดหล่มสักเลยเนาะเพิ่นว่าเนาะนะครับผมไปเบิดทั่วประเทศไทยปีนี้นะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นเห็นกันทักกันนะครับคุยกันเนาะนะครับอันมีแนวอยู่แนวกินก็เอามาฝากนำก็ได้ <laughs> บ่ได้กินน้ำพริกมาหลายมื้อแล้วพี่น้องอยากไหมเนาะนะครับอืมสงสัยจะได้แวะซื้อครกซื้อสากนะครับ ไปตำกินเองบ่เนาะอยู่บ้านนาชูมาแลงเนาะ <laughs> โอ้งามแฮงพี่น้องเนาะนะครับจะได้เดินทางต่อนะครับขอบคุณหลายๆเลยนะครับ มาแลงพ้อกันเด้อนะครับที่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 แก้งคร้อนะครับ อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โรงเรียนชื่อหยังมีผู้ใดฮู้บ่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาชื่อโรงเรียนให้ฟังนะครับ จังสิได้พากันไปถูกเนาะจังสิบ่หลงเนาะ นะครับ โรงเรียนบ้านแก้งโนนส้มกบนะครับ โรงเรียนบ้านแก้งโนนส้มกบนะครับ ที่แก้งคร้อชัยภูมิมาแลงพ้อกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเดินทางต่อแล้วพี่น้องนะครับหนทางอีกยาวไกลเนาะนะครับอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแต่ว่ามันขึ้นเขานี่ตีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโลกันทางธรรมดานี่ก็จะแล่นอยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นเขาแถวน้ำหนาวนี่ ขอสามชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ <laughs> ไปเร็วบ่ได้เนาะนะครับเออมือกลองแก่แล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ